หนึ่ง สอง สาม อ้าวขอให้พ่อแม่พี่น้องเชียนหาป่าทุกคนทุกท่านโชคโชคมันหมานทุกคนทุกท่านผมก็จะมอบไม่ให้ท่านเจ้าของเพิ่นมาป่าว่าได้ผลโอ้ป่าทั้งคน อ่า ได้อ่าเอา ต่างเลย
สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้องมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ
เก้าโมงตรงนะครับเก้าโมงตรง
ครับหลังจากมื้อวานนี้เฮาก็โพสต์ส่งข่าวพี่น้องครับพี่น้องเฮ็ดคลิปส่งข่าวพี่น้องเฮาสายยกสายย่อครับ แล้วมื้อนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับปลาธรรมชาติครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อลงครับ บัตรร้อยหนึ่งพี่น้องครับพิกัดเฮากับมื้อนี้ก็อยู่บ้านโพครับตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ครับ ช่วงนี้ก็ กำลังลงห่านกันอยู่เนาะครับเนาะ พี่น้องเพิ่นกำลังลงห่านกันอยู่ เตรียมห่านเตรียมสะดุ้งลางคนก็เรียบร้อยแล้วครับลางคนก็ทาแล้วกินข้าวกินน้ำทาแล้วพุ่นน่ะเฒ่าแม่แล้วน่ะ นั่งทาลงอย่างเดียวเด้นั่น กลางสะดุ้งเราบอกครับแม่ กลางเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ใส่จักศอกจักเส้นครับมื้อเนี่ย มื้อมื้อนี้ใส่สะดุ้งจักศอกครับแม่ แปดศอกโอ้สะดุ้งที่บ่ครับ เออปลาขาวครับเป็นปลาธรรมชาติเนาะแม่เนาะ เออสองเส้นหาครับ ก็มื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำก็ใส่สะดุ้งสิบเอ็ดศอกครับสองเส้นครับ เอ็น ยี่สิบเนาะครับพูนอยู่หัวมุมพุ่นล่ะพี่น้อง ครับผู้ใดมักรุ่นมักม่วนก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะ ครับ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนสิย่างเลาะเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งความพร้อมพี่น้องเบิ่งภาพเบิ่งบรรยากาศรอบๆสระเนาะครับเนาะรอบๆหนองครับพี่น้อง ครับ ก่อนจะลงหนองกัน ครับ คลองกับบ่ยาวปานใดเนาะพี่น้องเนาะครับสะดุ้งก็ โอเคครับเต็มหนองพอดีเลยสะดุ้ง ครับบรรยากาศข้างหนองครับเป็นป่าธรรมชาติพี่น้อง ถ้ามาชมบรรยากาศก่อนลงหนองครับ นี่ครับวิถีชีวิตของคนอีสานครับพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นยังว่างหลายอยู่เด้ออย่าทายเอาเด้อซุ่มหลักหลายๆนี่
ครับ
เจ้าอย่าเปิ่มมันนั่นเด้อบอกว่ามันว่างหลาย
<laughs>
เอิ้นเพิ่นมาลงหลายๆ
เออครับ
เดี๋ยวสิมีเปอร์เซ็นต์
เพิ่นสิมาทันบ่ล่ะครับแม่
เดี๋ยวสิมีเบียร์ให้จักแก้วอยู่ดอก
<laughs> เพิ่นสิมาทันบ่ล่ะครับ
จังว่าอันเบิ่งอยู่นี่ว่าเขาเจ้าสิมาบ่มาฮอดสองโมงก็คือจังสิให้คนอื่นลง
มาแล้วครับอืม ครับ
เพราะเพิ่นปลานี่บ่ผิดหวังดอก
ปลาจั่งซี้แหล้วมัน ครับแม่นอยู่ผมเห็นอั่นมื้อวานผมมาอั่นมาปักหลักลงอั่น
เออ จังว่า นั่นละม้างเฮือออกให้แล้ว ลูกว่าม้างก็ม้างออกเลยป่ามันสิบ่ได้มันวนได้ไปเบิดทุกคน
โอ้ครับ อืมมันไปสู่หม้องได้สู่คนเนาะ
แม่นแม่นได้ทุกคน
ครับ ครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศครับพี่น้องก่อนลงหนองผู้ลางคนเพิ่นกำลังกินข้าวโอ้ได้หยังกินน้อครับแม่ ครับ
เด้อค่ะมาเด้อ
<laughs> เอาเลยครับ <laughs> แซ่บๆแซ่บๆกินหลายๆเด้อแม่เด้อ ค่อยมีแรงยกสะดุ้ง
พ่อปิดไฟโทรศัพท์ให้แม่ลูกมาปิดแล้ว
ไทยกับไทยแตะป่าได้อยังไปไทยเอานั่นเด้อ
<laughs> ครับ
ไล่ป่าลงมาหาแล้วแม่เด้อ
ครับ
ว่ามันไปเอาแต่ของผู้เดียวดิ
<laughs> ครับพี่น้อง โอ้แม่เราหนาวแล้วครับพู้นน่ะ <laughs> ดังไฟผิงคือสิมาแต่เช้าพู้นเนาะแม่เนาะ
เอาอยู่
เพิ่นดังไฟ
ลุกแต่ตีสามตีสองพุ่นเนาะ
เออ <laughs>
สนิทบ่นอนเลยแล้ว
คือกันลูกคือกันแล้วคันนั้นมื้อใดสิไปลงสะดุ้งนี่ไปยกปลายามใดนี่ฮ้วย
อืม
ตีสี่นี่ลุกแล้ว
อืม
ตื่นแต่เช้าครับ
เท่าไรก็ต้องไปหมายถึงว่า
ยกหนึ่งเขาแรงสองไปหาเพิ่นบ่แม่นลูก
แต่กี้ก็บ่ยกจักเทื่อดอกสะดุ้งน่ะ <laughs> บัดนี้ยามโตะ <laughs> ได้จับสะดุ้งแล้วยามพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ
ทดสอบ
กับพอลงได้อยู่เด้อพี่น้อง
บรรดาเซียนทุกท่านครับเซียนแหเซียนสะดุ้งทั้งหลาย
อืมครับ
ที่มาวันนี้แล้วก็กำลังเดินทางมา
กำลังตั้งฮ้านกันครับเดี๋ยวพามาเบิ่งปลาครับพี่น้อง
ถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะฮะหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวจะซูมไปเบิ่งปลาใกล้ๆเป็นปลาธรรมชาติเนาะครับปลาโดดดงๆอยู่พี่น้อง
แล้วก็หาพิจุดลงได้เลยนะครับ
ปลาขาว
หาจุดหาพิกัดลงได้เลยแล้วก็
<laughs> อ้าวนั่นเอามาปิ้งบ่พ่อ
หากยังไม่มีพื้นที่ลงก็ติดต่อทางกรรมการผู้จัดนะครับผู้ขายบัตรได้เลยนะครับ
ว่ากี้กินได้กี้เอามากี้เออเดี๋ยว <laughs> ปลาขาวอีไทย
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกๆท่าน
หนาวนะคะหนาวหนาวจ้าหนาวจ้า
ครับปูนะคนนะพี่น้องปลาขาว ครับ ครับพี่น้อง อยู่ห้วยน้ำหนองก็มีแนวกินเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องห่อมาดอกแนวกินนะครับบ่ต้องห่อข้าวมาแต่บ้านครับ
มีต้มเสียนฮ้อนๆ
ต้มเส้นก็มีครับคุณน่ะ ครับแม่ค้าบริการฮอดหม้องฮอดบ่อนครับมาเบิ่ง
อ๋อเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งพุ่นน่ะ
ต้มเส้นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องคุณน่ะฮ้อนๆครับสดฮ้อนๆยามมื้อเช้าเนาะแม่เนาะ
อ่า
สะดวกสบายซุมื้อนี้
วันนี้ต้องขอบคุณอีกหนึ่งทีมงานครับ
บริการ บริการนั้นแนวกินฮอดห้องฮอดบ่อน
ทีมงานหนุ่มหน้ามนนะฮะ
ครับไปพี่น้อง
วันนี้เดินทาง
ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง
มาพร้อมกับทีมงานครับ กับคณะเพื่อนเลยมาร่วมถ่ายทำ
เพิ่นยกสะดุ้งนำกันมาที่นี่
คลิป ความสามารถ
ครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ได้หยังกินเนาะแม่
กิจกรรมดีๆแบบนี้ครับท่านชอบหรือเอ่ยทีมงานหนุ่มหน้ามน
โอ้เป็นตะม่วนเนาะเป็นตาเป็นตาแซ่บแซ่บมันกินหลายๆคนนะครับครับโอ้ขออนุญาตถ่ายเด้อแม่เด้อ
ในโลกได้รู้ว่าบ้านเรามีอะไร
ครับนี่แหละครับวิถีชีวิตอีสาน
มีของดีอะไร นำโชว์
คนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อันช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับ ครับ
บ่ทาพี่ทาน้องบ่พร้อมจิตพร้อมใจกันเฮ็ดก้อนหมู่ก็บ่ได้ประโยชน์หรอกครับเพราะว่าคณะกรรมการเพิ่นก็เบิ่งคือกัน
ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าแล้วครับแปดโมงยี่สิบแล้วครับ
นะครับ เพิ่นเบิ่ง แม่นว่าคณะกรรมการเบิ่งบ่เห็น
เวลาลงปลาก็ประมาณเก้าโมงครับพี่น้อง
อ่า ปูบ้านปูเมืองเพิ่นก็เบิ่งคือกันนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องเฮา
เวลาลงเก้าโมงครับ คณะกรรมการเพิ่น ได้ประกาศแล้วเนาะพี่น้อง
เอาสะดุ้งลงไปกลางอีกบ่ดนนะครับอีกบ่ดนเนี่ย
ครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามนต์ก็ ให้ลูกชายเนาะครับจับกล้องให้ครับมื้อนี้อาจจะบ่ได้ยินเสียงแม่บ้านกรีดเด้อพี่น้องครับ
อีก สี่สิบนาทีสี่สิบกว่านาทีก็ได้ลงแล้ว
เพราะว่าแม่บ้านก็เอาหลานครับ
นะครับก็ได้ลงแล้ว
ครับเบิ่งหลานบ่มีผู้ใดเอาหลานให้มื้อนี้ยายก็บ่สำบาย
ก็ผมก็ก็สิเห็นป่าหนองนี่ละนะครับลงสามโมงสุเทียเขากำหนดใส่พวกเจ้าก็บ่เคยพอหรอกสามโมง
แม่เฒ่าก็เข้าโรงพยาบาลครับพี่น้อง ครับนอนโรงพยาบาลสามมื้อคุณแม่บ้านเฮาก็เลยบ่ได้มาจับกล้องให้ครับพี่น้อง
มีแต่สี่โมงสี่โมงสี่โมงพอมันสี่โมงมันเหมาะดิครับเหมาะคนทางไกลเดินทางมาทัน
จังใดก็ม่วนคือเก่าครับพี่น้องมาลุ้นมาหมานนำกันครับ
สองกับคนกับ
ครับมาลุ้นมาม่วนนำกันสายยกสายย่อเนาะพี่น้อง
ย่ำนี่กับบ่ฮ้อนบ่หนาวสี่โมงนี่พอดีนะครับ
ครับ
สามโมงมันยังสั่นปักปักปักอยู่นี่ลงไปว่านแหได้สองสามบาทนะครับ
เดี๋ยวต่อจากนี้ไปหนุ่มหน้ามนต์ก็สิให้ลูกชายจับกล้องให้เด้อพี่น้องครับ
สี่โมงนี่สิฮ้อนพอดีนะครับ
ม่วนๆไปนำกันครับ
อ่ะ อ่าได้เวลาสมควรแล้วขันได้ยินเสียงพุ่งพระกันยกแล้วเด้อ หนึ่ง สอง สาม อ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องเพี้ยนหาป่าทุกคนทุกท่านโชคโชคมันหมานทุกคนทุกท่านผมก็จะมอบไม่ให้ ท่านเจ้าของเพิ่นมาป่าว่าได้ผลโอ้ป่าทั้งคน อ่า ได้อ่าเอา ต่างไล่นกเข่าให้เพิ่นน้ำขอขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกคนทุกท่าน อ่าฟังเพลงไปเพื่อจะได้ป่าผลทั้งผลเต้นลงเด้งลงเด้งลงผล เอาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของหนองสถานที่เพิ่นให้ได้ไปยุบไปกินไปค้าไปขายเรื่องพี่เรื่องน้องทุกคนทุกท่านเอาเนี่ยพอ
เอา แต่ยิ่งบ่รอทางทิศตะวันออกคนเพิ่นลงเลยเด้อ บ่มันนั่งสูบยาอยู่นี่เพิ่นลงแล้วปลาอยู่ไหนหาหอยมัดเมื่อนี่ นะครับจงไว้ใต้น้ำมันละ ลงเลยครับลงเลยให้โชคให้หมานทุกท่านทุกคนเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่มาร่วมลงจับป่าเมื่อนี้ ได้หน่อยได้หลายผมก็สิบอกให้ฟังดอกที่ คณะกรรมการ เพิ่นก็สิมาไล่เงินไล่คำได้เท่าไหร่ผมก็สิประกาศให้ฟังดอก เงินที่ได้แล้วสิไปเฮ็ดหยังผมบ่บอกดอกนะครับเอาเชิญจับป่านะครับเด้อ อ่า ให้โชคโชคให้หมานทุกผู้ทุกคน ผู้ใดได้ป่าเขาใหญ่ก็บอกนะอ่า เบ้าทุกฟังนะนะครับ โลโล เอา เชิญเด้อพ่อใหญ่เด้อมามา โอ้พื้นป่านี่จักที่มีหน่อยมีหลายละนี่นี่ แต่ว่าคนบ่เต็มหนองนะครับคนบ่เต็มหนอง อ่า แมันทีมงานบ้านคำเจริญบ่ นะครับ อ่า มันเหตุจังไหนมันกำหนดเวลาผิดก็ได้ จังไหนก็ ทดสอบเอามันมานพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับมันมานกัน เอา คนบ่ทั่วน้ำนะครับคนบ่ทั่วน้ำ โอ้ขึ้นแล้วพี่น้อง ก็ต้องกายต้องกาย
มานั่งนี้เกี้ยวอยู่ไหน เฮ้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 อะแม่ครัวแม่ครัว โอ้ยแม่ครัวห่าวแท้เนาะเป็นตำบักหุ่งจวดแท้ เฮ้ยเฮ้ย มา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  ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะหึงอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเป็นแอวเก่ง แล้วเราแอวลันปัดลันปัดลันปัดแต่แก้วมันลันเฮ้เฮ้เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดอ้าแอวลันปัดลันปัดลันปัดแต่แก้วมันลันจ้าเสียงดัง ปัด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  อยากสิไปหาหมอ มีบ่นออยากแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมาลาเตา เจ้าตามเสียง เพลง พี่กินน้ำเก๊กฮวยเยอะเกินไป
โดดตลอดพี่น้องพุ่นน่ะด่างอยู่ถึงพักพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เฮ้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  เอ้ย เอาตอนนี้ใครอยากกินอะไรเสิร์ฟเองนะคะแม่ครัวเต้นอยู่นะคะ แล้วแต่สูแม่ครัวว่า
พุ่นน่ะโอ้พี่น้อง
ได้ยินเสียงดังตึมตึมเอวก็คึงอยากมาเล
ขาวหัวแข็ง
ลันปัดลันปัดเออเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลันเฮ้เฮ้เสียงดัง ดังปัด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 เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันสา ผมมือแปลกๆจะหูจักตั้งเขาป่ะนั่นนะ <laughs> เออโอ้ยวันก็โม มามามา กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนแต่ใส่บอกฮัก
มาภายหลังครับยังมีซื้อบัตรซื้อตั๋วกันอยู่ขอบคุณนะครับ
ก็แม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ลุยเลยนะครับมาถึงแล้วลุยเลยซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วลุยเลยนะฮะ
สุขใจกันคือจังไก่
ขอให้มีโชคทุกทุกท่าน
อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูในท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอ้ว่าโอ้บอกเพิ่นในหูในท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอ้ว่าโอ้ละเนาะเอาอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูในท้อคันเพิ่นก็เหงาคือ
เอาเอาเอาปลาออกแล้วปลาออกแล้วปลาแล้ว นั่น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  นั่นนั่นนั่น
ปลาสมบูรณ์มันซุ่มตัวใหญ่กว่านี้อยู่เด้
เอาแล้วพี่น้อง ไปปากซอยใช้อ่าหนึ่งแต้มครับ มันครับมันมัน โอ้ไปแล้วครับพี่น้องหนึ่งแต้มครับ เขียนสะดุ้งครับ
ลงมาโยกเถอะเนี่ย บอบอป่า
โอ้ยสันโหด
ได้ลำแต่ของใหญ่ดิ
ไปใส่แล้ว เจ้าบ่เห็น
เอ
สักเ
อสิได้แม่
ที่นี่แมว
หัว
<laughs>
โอ้ ละ อ่อนซ้อน ลูกต่อเคยลึกตุยคุยโมอุ่นเก่งเว้าขึ้นเพลงจ้าลัดบางร่องอื่นหาน้องทั่ว อีสาน สำราญครับท่านผู้ฟังสำราญครับท่านผู้ฟังเปิดเทปดังๆแล้วน้องตลอดจำได้ในเสียงหมอลัด จำได้ในเสียงหมอลัดลำแต่ละก่อนแน่นอนนั้นจะไม่มีเมียและก็
พุ่นตัวหนึ่ง ขึ้นทางขึ้นแล้วนะพ่อ <laughs> ปลาก็เริ่มห่างแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้กับหมายธรรมชาติเนาะครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิขึ้นเมื่อแล้วยกอีกจักบาทสองบาทก่อน เนาะ เจ๊สอ ยกจักบาทสองบาทก็เมื่อเนาะ เอา เออตัวบักไง
โอ้ยตัวใหญ่แท้ๆมันบ่ทันได้เข้าสะดุ้ง
ปลาตอง ปลาตองหรือปลาโดสมมุติ
เออ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วว่าซั่น ตัวใหญ่นี่ปลาตัวนี้
ไปพี่น้อง ไปดูกันบัดที่นี่
มาตั้งแต่ไปท่วงปลาแก่น้ำในในเบิ่ง
เดี๋ยวเขามาลุ้นปลานำกันครับ
เออ
ปลาน้อยเฮามื้อนี้ ปลาน้อยปลาธรรมชาติครับ เป็นจั่งใดคุ้มบัตรร้อยเฮาบ่มื้อนี้
เนาะก็สิบ่แบ่งลูกแบ่งหลานแบ่งไว้ให้แต่ มันอยู่ในห่อตัว
บ่ข่อยว่านคุ้มแหคุ้มไว้นี่นะ
ปาดคุณน่ะใหญ่ได้ถืออีกแล้ว
โอ้ ปลาเพี้ยใหญ่ <laughs>
ว่าท่านโดนกับผัวเจ้าของกันบ่
ยายที่เรามาสอนเราเอาอยู่นี่แหละ บ่ยายเรามาสอนเราเอาอยู่ ถ้าว่าเฮ็ดจังไดกินเอาไปเผาเด้อ
ครับพี่น้องมาสรุปปลามื้อนี้นำกันครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จะเป็นปลาใหญ่บ่ได้จักโตเลยพี่น้องมื้อนี้ งามงามพี่น้อง ก็ได้อยู่ประมาณอยู่ดอกสามโล ครับ เห็นบ่ ปลาขาวหัวแข็งครับปลาธรรมชาติครับ ครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องสายยกสายย่อเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำก็ได้คลิปนี้ล่ะฝากพี่น้องครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ